สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2565 นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นในช่วงเทศกาลออกพรรษาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ก็หลังจากที่เข้าพรรษามาแล้วก็เข้าสู่ช่วงออกพรรษานะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตราคามันนะครับในช่วง ออกพรรษาปีนี้นิดนึงนะครับว่าราคามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ฟังคลิปผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงสถานการณ์ราคามันในช่วงที่หลังจากพายุโนรูผ่านไปนิดนึงแล้วก็ยังมีฝนตกต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยราคามันสูงขึ้นนะครับ ก็คือราคาสูงเลยแหละก็คือที่ผมเรียกว่าเล่นตามรอบนะครับ ตามรอบเป็นอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่จะขึ้นจะลงนะครับ ตามกลไกตลาดของมันที่ออกเยอะนะครับ คือเวลา กำหนดราคามันหรือว่าเวลาลักษณะของราคามันเนี่ยผมย้ำตลอดนะครับมี2รอบหลักๆนะครับ รอบหนึ่งก็คือรอบที่เป็นปีนะครับ อย่างเช่นปี 65เนี่ยเป็นช่วงที่ขาขึ้นของราคามัน ซึ่งคราวที่แล้วผมไล่มาให้ดูแล้วว่าช่วงไหนที่มันขึ้นมันลง ซึ่งมันขึ้นมันลงประมาณ 3-4 ปีเนี่ยจะขึ้นจะลงเป็นรอบนะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือรอบเล็กที่เล่นตามสัปดาห์นะครับ ก็คือถ้าช่วงไหนที่ฝนตกเนี่ย มันออกน้อยราคาโรงแป้งก็จะสูง ในขณะเดียวกันก็จะส่งผลให้ลานรับซื้อในราคาที่สูงขึ้นนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ผมพูดเรื่อง รอบระยะสั้นเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ พอมาสัปดาห์นี้อ้าว กลายเป็นว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ฝนหายไปนะครับ นี่คือมันสถานการณ์มันในช่วงของภาคอีสานตอนบนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่มันออกเยอะช่วงนี้ ก็ปรากฏว่าหลังจากที่ฝนหยุดไปประมาณ 3-4 วัน ชาวบ้านเกษตรกรก็ขุดมันมากขึ้นนะครับ พอขุดมันมากขึ้นส่งผลให้ตอนนี้ราคามันเนี่ยลดลงนะครับ ตอนนี้โรงแป้งทุกโรงติดหมดนะครับ ก็คือลานที่ไปส่งเนี่ยอย่างเช่นวันหนึ่งที่สอลานมันเนี่ยมีมันออกไปยังโรงแป้งประมาณวันละ 4-5 พ่วงเนี่ยก็ไปติดอยู่ประมาณคืน 2 คืนแล้วนะครับ ก็ทุกโรงนะครับก็จะติดหมด เพราะฉะนั้นพอมันติดเยอะแล้วก็มันออกเยอะเนี่ยเกษตรกรเร่งขุดมันอย่างเช่นเมื่อวานนี้สอลานมันรับซื้อมันได้เกือบ400 ตันนะครับใน1วันนะครับถือว่าเป็นไฮนะครับเป็นยอดสูงสุดของการซื้อมัน ซึ่งก็ ไปติดที่โรงแป้งอีกด้วยนะครับ ก็เลยส่งผลให้ราคามันตอนนี้ลงนะครับ เป็นขาลงนะครับ ขาลงรอบอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่แล้วขาขึ้น พออาทิตย์นี้ขาลงอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันออกเยอะเป็นไปตามกลไกการตลาด ผมอัปเดตราคานิดนึงนะครับ ถ้าเป็นที่โรงแป้งในส่วนของไทยนำนะบริษัทไทยนำมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ของที่จังหวัดอุดรแถวเขื่อนห้วยหลวงเนี่ย ราคารับซื้อณวันออกพรรษาอยู่ที่3.15 บาทนะครับ ก็คือจะสังเกตว่าสัปดาห์ที่แล้ว3.30 บาทนะครับมันที่ 5% นะครับ ราคารับซื้อที่3.15 บาทเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วลงมา15 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ นี่คือในส่วนของที่ไทยนำมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นโรงใหญ่ที่สุดแถวนี้นะครับ เป็นเจ้าใหญ่ ในขณะเดียวกันที่ลานเนี่ยก็รับซื้อ ต่ำลงมานะครับจาก2.80 บาทก็จะเหลือประมาณ2.65 บาทถึง2.70 บาท ในราคาช่วงนี้นะครับแถวเนี่ยแถวเขื่อนห้วยหลวงแถวหนองวัวซอแถวบ้านผือนะครับ แล้วก็ไปที่แถวศรีธาตุแถวท่าคันโทนะครับ สัปดาห์ที่แล้วราคาอยู่ที่โดยเฉลี่ยนะครับราคาอยู่ที่3.20 บาท 3.20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับมัน 25% นะครับปรากฏว่าสัปดาห์นี้ลดลงมาเฉลี่ยอยู่ที่3.5 บาทถึง3.10 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับนั่นคือราคาลดลงมาอยู่ที่10ถึง15 สตางค์ ก็เป็นช่วงขาลงนะครับแล้วก็ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ โรงแป้งที่รับซื้อที่สกลนคร ราคาก็ลงเช่นกันนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วไต่ขึ้นไปที่3.25 บาทนะครับ3.25 บาทตอนนี้วันนี้ก็คือราคาลดลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับลดลงมาที่3บาท5สตางค์นะครับ นี่คือภาพรวมนะครับ ในส่วนของจังหวัดอื่นก็เช่นกันนะภาพรวมก็คือจะลงมาประมาณ 10-15 สตางค์ในมันขาลงช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มันออกเยอะก็คือเกษตรกรเร่งขุดหลังจากที่ช่วง 4-5 วันที่แล้วฝนตกหนัก นั่นก็เป็นไปตามกลไกการตลาดนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำตลอดนะครับเกษตรกร ให้ท่านรอสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับในการขุดมันบางท่านอาจจะแย้งว่ารอไม่ทัน ในส่วนกลัวหัวมันเน่าก็ตรงนั้นก็จะยกเว้นนะครับแต่ถ้าใครที่รอได้เนี่ยก็คือรอนะครับช่วงนี้มันขาลงเป็นรอบอาทิตย์นะครับถ้าจะให้ขาขึ้นก็รออีกสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ถ้ามีฝนตกลงมาหน่อยนี่ก็จะเนี่ยมันก็จะออกน้อยแล้วก็เป็นลักษณะของราคามันที่อัปเดตสถานการณ์ในช่วงวันออกพรรษานะครับ ก็เป็นช่วงขาลงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับก็เป็นช่อง YouTube รายการดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็ปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ